สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ โอ้ยง่วงนอนอ่ะ ตีอะไรวะเนี่ยตีสี่สามสิบหกนะครับ ตื่นมาทำคลิป ขยันไหม มีหลายคอมเมนต์นะครับ บอกว่าพี่พีครับ พี่ช่วยเล่นห้องงูแบบไม่ต้องออกเกมเข้าใหม่ได้ไหมครับเอาแบบไม่โกงอะครับ ผมเล่นออนไลน์ ผมออกเกมเข้าใหม่แล้วมันไม่หายครับ โอเคครับผมได้เลยนะฮะ ยังไงช่องนี้ก็เป็นความหวังของหลายๆคนอยู่แล้ว เอาล่ะวิธีรับมือห้องนี้นะครับสำหรับผู้ติดตามเก่าก็น่าจะคุ้นเคยกับคำนี้ดี นั่นก็คือเทคนิคกันตีกัน เออ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพูดเยอะ กัน ตี กันอ่าเห็นไหมก่อนที่จะเข้าไปนะครับ ให้รู้เลยว่าห้องนี้มีนับเกาะนะฮะ พี่ก็เลยจะโชว์ไง โชว์แบบไม่ต้องใส่เกราะฮะ เนี่ย armor อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็อยากให้น้องนะครับผมเช็คค่าน้ำค่าอาหารให้ดีเลยนะครับ กินไปให้อิ่มหนำสำราญ ก่อนที่จะเข้าไปตาย <laughs> เอาละฮะ ค่าน้ำค่าอาหารเต็มนะ เอาละไปกันครับผมกดกันไปรอเลยนะ อ่ะกันไปเลย จากนั้นไปมุมห้องครับผมเหมือนเดิม เป็นมุมมองปุ๊บเข้าไปฮะ ถอยหลังมา ถอยหลังมา แล้วก็รอนะครับ ให้เราฟังเสียงมันกัดนะครับ พี่เปิดเสียงดังหน่อยแล้วกัน อ่า ตึกอย่างนี้นะครับ ถ้ามันมาสองตัวฟังสองเสียงนะ มันจะมีตึกตึกให้ฟังเสียงที่สองค่อยกดนะครับ อ่ามา ตึกตึกอ่าสองตัวนะ ตึกตึก มา กันตีกัน อ่า แบบนี้นะครับ เห็นไหม ฟันทีเดียวตายสองตัว คือในโหมดต่ำกว่านี้นะครับ ที่ไม่ใช่ brutal อาจจะเป็น medium เป็น easy อ่ะ อาจจะแบบมีวิธีรับมือที่ง่ายกว่านี้นะครับ แต่เป็น hard เป็น brutal อย่างเงี้ย บางทีของเราไม่แรงพอที่จะฟันมันตายในครั้งเดียวอ่ะ เออ ก็ใช้วิธีนี้เนาะ อ่ะยิงตัวเดียวง่ายๆครับ มารอมันกัดแล้วก็ตีเนาะ ตึ๊บกันตีกัน อ่า แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมง่ายไหม
มากครับ
เออ แม่ไม่อยากจะโชว์อะน้อง นะ <laughs> ขี้โม้เหมือนเดิมเลยนะฮะ มาเร็วๆรีบรีบรีบ อย่าไปนอนต่อ อ่ะ มา ตึกตึก ตึกตึกเอาสองทีนี่ว่า กันตีกัน ตายไส้หนู เอาไม่โดนอีก กันตีกัน อ่า มาสิ มาดิ มาดิ ห้องนี้ ไม่มีที่ยืนให้คนพลาดพลั้งนะครับ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะ พลาดคือตายนะครับ ตึกกันตีกัน อ่า แบบนี้นะครับ ไม่ตายดูดิ แม่งทีฟันทีเดียวไม่ตาย กันตีกัน อ้าว ไม่โดนเฉย มันอยู่สูงเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ กันตีกัน เออ พี่น่าลืมกินยาว่ะ เออ ลืมกินยาจริงด้วย <laughs> ลืมกินยาเพิ่ม damage เอาละเหลืออีกสอง wave ครับ มา แทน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  มา มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวน่ากลัว สองเสียงนี่มาหนึ่ง สอง หนึ่ง สองกันตีกันอ่ามาดิมาดิ หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสองกันตีกันอ่ามาดิมาดิอีกตัวนึงอีกตัวหนึ่ง กันตีกันไม่โดนว่ะ พี่ว่าพี่ถอยถอยออกมาทำไมวะเนี่ย ถอยออกมาทำขี้เกลืออะไรวะเนี่ย มากัดมา กันตีกันเออมาถอยหลังที่เดิมน้องเราขยื่นนะเนี่ยอย่าขยื่นออกเด้อคอยดูด้วยนะ อยู่มุมห้องให้มากที่สุดนะครับ ว้าอ๋ออ๋ออ๋อชุดสุดท้ายนะฮะ ตึงตึง ตึก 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 มันห่างห่างห่างเงี้ยอันตรายนะแต่ถ้ามันตึกตึกอะมันจะง่าย เดี๋ยวรอแป๊บนะ ตึกตึกกันตีกัน ไม่โดนว่ะเอ้ยอะไรวะ ตึกกันตีกัน ไม่โดนอีกเอ้า ต้องให้ตัวนี้ก่อนแน่เลยเนี่ย กันตีกันเออมามามา หมดยังอีกตัวหนึ่งเหรอมามา ตึกกันตีกัน ไม่โดนอีกเอ้า ตัวท้ายแล้วมึงอ่ะเพื่อนมึงตายหมดแล้วกันตีกันเอาไม่โดนอีกเอา กันตีกันเออมามาเอาไม่ตายด้วยอู้เลือดเยอะเลือดเยอะได้ดิได้ดิ กันตีกันแต่ไม่โดนอีกเหี้ยบนตีนอีก กันตีกันอืมอืมยังไงดื้อเหรอเราอ่ะ โอเคฮะเป็นไงครับผม เจ๊จ๋าไม่ต้องใส่เกราะก็เข้าห้องนี้ได้เห็นไหม เอาละครับผมก็เหมือนเดิมนะฮะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ หวังว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังที่ติดตามช่องนี้นะครับถ้าชอบถ้าใช่ก็กดไลค์ให้พีพีด้วยนะขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับเหมือนเดิมเลยก็ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับวู้ฮู้